แตกบาสแตก
สวัสดีค่ะตอนนี้นุชก็อยู่ที่กินยันนิ้วร็อก
มีไอ้เจ้าเบนหนวด อะไรนะ confirm ของพี่หนวด confirm ขอโทษ
กินยันนิ้วร็อกค่ะพี่ เราก็ไปหาร้านกินกัน
พี่หนวด confirm ตอนนี้เขาเติบโตเป็นของตัวเองแล้วนะฮะแล้วก็มี
รวมร้านเด็ดนครปฐมมากกว่า 50 ร้านไปค่ะไปกินกันลุย
น้องสแตมการกินโอเคหาที่เรา
ดูดิว่าวันนี้เราจะกินอะไรได้บ้างไป
เชิญเขามานะฮะวันนี้ก็
ล้างท้องเมื่อวันไม่ได้กินข้าวเพราะว่าจะมากินที่
พี่ๆน้องๆนะฮะสปอนนี้ปีหน้าไม่มีนะครับนี่ประกาศตรงนี้เลย
ผู้ใหญ่ใจดีของเรา
อ้าว เป็นชุนเปียเจ้าดังสามพรานของโบราณนี่
ขนมปังลาวานะคะมีตั้งแต่ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 60 บาทในไซส์เล็กนะคะ
ทอดสดๆเลย ยายช่วย
ค่ะกับสวัสดีค่ะ
ชุนเปีย 100 ปี
นะคะกับนายบูหมูหันเจ้าดังเปโต
แล้วก็ ปกติจะอยู่ตลาดสามพรานชุนเปีย
นะคะ
ยายช่วยชุนเปียนะคะ100 ปีเจ้าดังสามพราน
นะคะใครที่ชื่นชอบหมูหันต้องมารีบรีบมาซื้อนะคะ หมดเร็วนะ
อร่อยร้อนก็อร่อยค่อย
โอ้โห นี่หมูแอปเปิลด้วยนะ Y2K ฝากให้ดังนะคะและที่สำคัญเลยนะคะ เขาสามารถจับถูก AI ได้
ตะแบง
นะคะ แล้วก็เรียนรู้ได้
ก๋วยเตี๋ยวแห้งห่อโต
นะบอกได้เลยว่าปากมันด้านการปั้น ก็
เท่าไหร่คะ
นะคะกับร้านขายปิ้งลุงใจ
ขออีกค่ะ
ครับข้างทางนี้โจอี้บอยโจอี้บัวเสียง
ขายยังไงคะ เอา120พอเอาเอ็น
อันนี้นะ
อันนี้ เฮ้ยเอาตีนด้วยได้ป่ะคนได้ป่ะ
ได้ผสมได้ครับเอาถ้วยมา
โอ้ยน่ากิน อันนี้เรามันจะอยู่ร้าน
นี่เป็นข้อใหญ่
มีคอใหญ่น่ากินอ่ะ นี่ดูยำโอ้ อันนี้คือแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะน้ำสาน้ำลายสอรอแล้วเนี่ยน้ำลายสอรอแล้วดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้กลับบ้านได้นะ
กินปุ๊บนะสวยใสเด้งหน้าแบบดูเด็กขึ้นเลยอ่ะกินตีนไม่ใช่กินคอลลาเจนเข้าไปเนี่ย นี่ได้แล้วไก่ต้มน้ำปลาเฮียเสริมดอนหวาย ชิมน้ำก่อน โคตรแซ่บอ่ะ <coughs> อร่อยมาก
การทำกับข้าวให้อร่อยไม่ใช่เรื่องยากของคนอีกต่อไป
นี่ต้องเข้าเปล่าข้าวสวยร้อนต้องเข้าละ
นี่คือซอสแม่ผักความลับสู่ความอร่อยซอสเดียวครบจบได้ทุกเมนู
โคตรเด็ดอ่ะอยากจะลุยเรียนต่อป่ะ